สวัสดีครับสวนเคอร์ฟิว 2020 บายนายช่างนะครับ กลับมาพบกัน อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับการ ทำกิจกรรมเกษตรที่เราชอบนะครับ กิจกรรมเกษตร <coughs> ชอบแล้วก็มีความสุข อันนี้เอากล้วยเล็บมือนาง นะครับ มา จัดการ ตัดหวีโดยใช้ใบเลื่อยเหมือนเดิมนะครับของเราแต่ทีนี้วันนี้เนี่ยเราให้มาดูเรื่องของ <coughs> การดูกล้วยนะครับ การดูกล้วย เล็บมือนางนะครับว่า มันสามารถที่จะ ตัดหรือแก่ได้ยังไงบ้างนะครับ สิ่งแรกนะครับสำหรับการ ดูกล้วยว่าแก่หรือไม่แก่เนี่ยเขาก็จะดูในเรื่องของ ตามธรรมชาติเลย ก็คือถ้าสมมุติว่าเขาเหลือง นะครับ คือถ้ากล้วยแก่จัดเนี่ยเขาจะเหลืองตั้งแต่ โคนเครือ ลงไปนะครับ ให้สังเกตดู มันจะเหลืองแล้วก็จะแตก อันเนี้ยแสดงว่าแก่โดยธรรมชาตินะครับ ก็สามารถตัดได้เลย อันที่สองเนี่ยดูจาก เหลี่ยมของเขานะครับ ดูจากเหลี่ยมของเขา ถ้าลูกเต็ม นะครับ เหลี่ยมเนี่ยสังเกตว่าลูกกล้วยเนี่ยครับ มันจะ มีเหลี่ยมนะครับ มันจะมีเหลี่ยม มันจะมีเหลี่ยม ถ้ามันมีเหลี่ยม คือเหลี่ยมมันจะค่อนข้างเห็นชัดเนี่ย แสดงว่ากล้วยยังไม่แก่จัด นะครับ แล้วก็ดูได้จาก อันที่3ดูได้จากไอ้ตัวของ ปลาย ก้านดอกของดอกตัวเมียตัวนี้ นะครับที่มันอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่สังเกตว่ามันจะแห้ง แล้ว ถ้าสังเกตที่มันแก่จัดจริงๆครับ มันจะมีออกสีเหลืองหน่อยหนึ่ง นะครับ อันที่4ที่เราสามารถดูได้ก็คือเรื่องของ อันนี้เนี่ยเขาเห็นทางโซนใต้นะครับ เจ้าของต้นฉบับเนี่ยเขามีอยู่ใน YouTube เนี่ย เขาจะใช้หลักการของการ ปาดดูไอ้ตัวของ กล้วยหวีสุดท้ายนะครับ ที่เป็นหวี หางเต่าตัวนี้ครับ ดูว่าลักษณะของเนื้อของมันนะครับ มันค่อนข้างที่จะมีสีเหลือง ก็สามารถที่จะตัดได้ละอันนี้ต้องยอมเสีย พื้นที่เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ อันดับที่5นะครับ ข้อที่5ที่เราสามารถที่จะดูได้ก็คือ เรื่องของการนับวัน นับวันจากการตัด นับวันจากการตัดปลีนะครับนับวันจากการตัดปลีถ้า เรานับตัดปลีไปแล้วเนี่ยก็ประมาณ 2 เดือน นะครับ ประมาณ 2 เดือนแล้ว ถ้าอันนี้คือประมาณ 2 เดือนเนี่ยหมายถึงว่าเราต้องจด เอาไว้นะครับ โดยมาตรฐานแล้วประมาณ 2 เดือนก็คือประมาณ 60 วันจากการที่เราตัดปลีไปแล้วเนี่ย มันสามารถที่จะ ตัดออกมาเพื่อบ่มเพื่อ ไอ้นี้ได้เลยเพราะว่ามันก็จะครบเต็มเวลาของมันแต่คราวนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ ไอ้ตัวของ สภาพแวดล้อมการให้ปุ๋ย แล้วก็ เวลาของการตัดปลีด้วยนะครับ ไม่ใช่เราจะเอา60 วันเป๊ะๆนะครับโดยประมาณนะครับถ้าต่ำกว่า60 วันเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเป็นลักษณะของกล้วยอ่อนเกินไปซึ่งบ่มแล้วมันก็จะไม่ค่อยสุก ช้าแล้วก็ รสชาติก็ไม่อร่อยนะครับรสชาติก็ไม่อร่อย นี้เรามาดูวิธีการตัดปลีตัดหวีของเรานะครับก็สูตรเดิมนะครับสูตรเดิม นะครับสูตรเดิมนะครับเราก็เริ่มตัดเลย เริ่มตัดเลยนะครับ ก็เป็นวิธีที่โอเคนะครับเพราะว่า มันไม่ได้ ใช้กำลังมากแต่ว่ามันอาจจะได้ จำนวนไม่ได้กับเหมือนกับ โรงงานอุตสาหกรรมเขาหรือว่ามืออาชีพที่เขาทำ นะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นมืออาชีพเป็นเกษตร อาชีพเกษตรเจ้าของต้นฉบับเขาเลยเนี่ยเขาน่าจะใช้ไอ้ตัว ตัด แล้วก็จะมีเด็กๆออกแบบ วิธีเครื่องตัดหวีกล้วย เครื่องตัดหวีกล้วย เขาก็ทำโอเคนะครับ ดูนะครับ ก็โอเคนะครับผมว่า ไอตัวของหวีกล้วยที่ได้มันก็จะโอเคเราวางตัวนี้แล้วมีใบกล้วยมาอยู่ มีใบกล้วยมาอยู่เราก็สามารถที่จะเอาไว้รองได้มันจะได้ยางมันจะได้ไม่เลอะ เพราะยางมันวางไว้ในตำแหน่งที่ ไม่ดีครับ ในตำแหน่งที่มันโดน ไอ้ลูกกล้วยอะครับ มันก็จะทำให้ลูกกล้วยเวลาบ่มไปแล้วมันจะมี ไม่สวย มันจะมีรอยดำๆ มันจะมีรอยยาง มันจะมีรอยยางนะครับ ซึ่งการบ่มหวีกล้วยเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะ พาไปบ่มหวีกล้วยกัน ซึ่งก็จะมีเคล็ดลับอยู่พอสมควร อันนี้เห็นไหมมันแตก กล้วยหน้าแล้งก็จะเป็นแบบนี้ครับ กล้วยหน้าแล้งก็จะเป็นแบบนี้ เวลา วางหวีกล้วยในการบ่มนะครับ คือเขาปกติคนส่วนใหญ่เขาก็จะเอาด้านนี้ลงใช่ไหมครับ พอเอาด้านนี้ลงปุ๊บเนี่ย ระยะเวลาที่มันอยู่นานๆปุ๊บเนี่ย มันมีการสัมผัสอยู่กับพื้น แล้วก็รับน้ำหนักแรงโน้มถ่วงจากโลกไปเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีสีดำนะครับ เวลาบ่มกล้วยอ่ะเขาก็เลยให้คว่ำลงมาอย่างนี้ นะครับ คว่ำลงมาอย่างนี้ แต่สังเกตว่าเวลาเราไปซื้อกล้วยตามตลาด เราไปซื้อกล้วยตามตลาดเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันสวย อันนั้นเนี่ย ไม่รู้ว่า ที่มาที่ไปบ่มกล้วยแบบไหนนะครับ อาจจะบ่มทาง เขาเรียกว่าบ่มโดยใช้ไอ้ตัวของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวช่วยอ่ะ ไอ้แก๊สอ่ะ บ่มโดยแก๊สนะ หวีล่างๆเนี่ยค่อนข้างจะตัดยาก เพราะ ว่ามัน ชิดกัน หวีล่างเนี่ยมันค่อนข้างตัดยาก มันชิดกัน แต่ว่าไอ้ตัวของการใช้ใบเลื่อยเนี่ย ข้อดีของมันก็คือมันสามารถที่จะ สอดเข้าไปในตำแหน่งที่มันลึกๆได้ นะครับ ในพื้นที่แคบๆได้ แล้วก็มันไม่ต้องใช้กำลัง มันไม่ต้องใช้กำลังเหมือนเราใช้ไอ้มีด ต่างๆนะครับ เพราะว่าถ้ามีดต่างๆปุ๊บเนี่ยมัน มีดใบเล็กๆอะครับ หรือมีดเฉือนกล้วยก็แล้วแต่เนี่ย มันจะมีปัญหาตรงที่ว่า พื้นที่เล็กๆอะครับ หวีล่างๆอะครับ มันจะพลาดไปโดน มันไม่มีกำลังในการที่จะไปเฉือน แต่นั้นใช้อันนี้เรื่องของการเฉือนการ ตัด อันนี้ถ้าเราใช้ลักษณะของการเลื่อยปุ๊บเนี่ย ข้อดีของมันก็คือมัน ใช้พื้นที่เล็กได้ เพราะปลายใบเลื่อยมันเล็ก นะครับ แล้วก็ ในส่วนของหวีครับ มันก็ ไม่ใช่ว่ามันไม่โดนนะครับ มันสามารถที่จะ ใช้แรงในการเลื่อยลงไปเนี่ย มีเพื่อนมีตัวหนึ่ง <laughs> ไปเพื่อน ธรรมชาติมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันก็จะมีปนๆกันมา ใบเลื่อยมันพื้นที่มันเล็ก แล้วมันใช้หลักการของการเลื่อย การเฉือน มันไม่ใช่เป็นการ กระชากเพื่อทำให้มันขาด พอไม่ใช่เป็นการชากเพื่อทำให้มันขาดปุ๊บเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ กำลังเยอะ เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้กำลังเยอะ นะครับ เรียบร้อย เรียบร้อย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ นะโอเคไหมครับ การตัดหวีกล้วยโดยใช้ใบเลื่อย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับสำหรับ การติดตามชมคลิปวิดีโอ สวนเกษตรเคอร์ฟิว 2020 บายนายช่าง นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทางสวนเกษตรเคอร์ฟิว 2020 บายนายช่างเพื่อจะเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปวิดีโอแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ กับเพื่อนๆเกษตรทั้งพี่ๆแล้วก็น้องๆเกษตรมือใหม่ด้วยครับขอบคุณครับ